โปรแกรมจิตเปิดรับความโชคดีในทุกวัน โปรแกรมนี้จัดทำขึ้นเพื่อโปรแกรมจิตก่อนนอน และตอนตื่นนอนในยามเช้า เพื่อลงรหัสใหม่ในชีวิตของคุณ ให้คุณกลายเป็นคนที่โชคดีด้านการเงิน การงาน และได้รับความโชคดีแบบง่ายๆ สบายๆ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ฉันเปิดรับความโชคดีในทุกวัน จักรวาลส่งมอบความโชคดีให้กับฉัน ฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ในทุกวันฉันพบเจอแต่ความโชคดี ฉันเป็นคนโชคดีในทุกๆเรื่อง ฉันได้รับของขวัญเป็นความโชคดี รอบกายของฉันรายล้อมไปด้วยความโชคดี ความโชคดีหลั่งไหลเข้ามาหาฉันรอบทิศทาง ฉันเป็นคนโชคดีเสมอ จักรวาลส่งความโชคดีมาให้ฉันในทุกวัน และฉันกลายเป็นคนโชคดีที่สุดในตอนนี้ ฉันได้พบเจอแต่ความโชคดีในทุกสถานการณ์ ฉันมองเห็นโอกาสและความโชคดีในการสร้างเม็ดเงินมหาศาล ชีวิตของฉันมีแต่ความโชคดี ความรุ่งเรือง ความมั่งคั่ง และความร่ำรวย ฉันยินดีต้อนรับความโชคดี ฉันได้รับความโชคดีแล้วในตอนนี้ ประตูแห่งความโชคดีเปิดต้อนรับฉันแล้ว จักรวาลส่งความโชคดีมาให้ฉัน รอบกายฉันรายล้อมไปด้วยความโชคดี ความโชคดีหลั่งไหลเข้ามาหาฉันรอบทิศทาง ฉันเป็นคนโชคดีเสมอ จักรวาลส่งความโชคดีมาให้ฉันในทุกวัน และฉันกลายเป็นคนโชคดีที่สุดแล้วในตอนนี้ ฉันได้พบเจอแต่ความโชคดีในทุกสถานการณ์ ฉันมองเห็นโอกาสและความโชคดีในการสร้างเม็ดเงินมหาศาล ชีวิตของฉันมีแต่ความโชคดี ความรุ่งเรือง ความมั่งคั่ง และความร่ำรวย และฉันกลายเป็นคนโชคดีที่สุดแล้วในตอนนี้ ฉันได้พบเจอแต่ความโชคดีในทุกสถานการณ์ ฉันมองเห็นโอกาสและความโชคดีในการสร้างเม็ดเงินมหาศาล ชีวิตของฉันมีแต่ความโชคดี ความรุ่งเรือง ความมั่งคั่ง และความร่ำรวย รอบกายของฉันรายล้อมไปด้วยความโชคดี ความโชคดีหลั่งไหลเข้ามาหาฉันรอบทิศทาง ฉันเป็นคนโชคดีเสมอ ฉันเปิดรับความโชคดีในทุกวัน จักรวาลส่งมอบความโชคดีให้กับฉัน ฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ในทุกวันฉันพบเจอแต่ความโชคดี ฉันเป็นคนโชคดีในทุกๆเรื่อง ฉันได้รับความโชคดีเป็นของขวัญ จักรวาลส่งความโชคดีมาให้ฉันในทุกวัน และฉันกลายเป็นคนโชคดีที่สุดแล้วในตอนนี้ ฉันได้พบเจอแต่ความโชคดีในทุกสถานการณ์ ฉันมองเห็นโอกาสและความโชคดีในการสร้างเม็ดเงินมหาศาล ชีวิตของฉันมีแต่ความโชคดี ความรุ่งเรือง ความมั่งคั่ง และความร่ำรวย ฉันเปิดรับความโชคดีในทุกวัน จักรวาลส่งมอบความโชคดีให้กับฉัน ฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ในทุกวันฉันพบเจอแต่ความโชคดี ฉันเป็นคนโชคดีในทุกๆเรื่อง ฉันได้รับของขวัญเป็นความโชคดี รอบกายของฉันรายล้อมไปด้วยความโชคดี ความโชคดีหลั่งไหลเข้ามาหาฉันรอบทิศทาง ฉันเป็นคนโชคดีเสมอ จักรวาลส่งความโชคดีมาให้ฉันในทุกวัน และฉันกลายเป็นคนโชคดีที่สุดในตอนนี้ ฉันได้พบเจอแต่ความโชคดีในทุกสถานการณ์ ฉันมองเห็นโอกาสและความโชคดีในการสร้างเม็ดเงินมหาศาล ชีวิตของฉันมีแต่ความโชคดี ความรุ่งเรือง ความมั่งคั่ง และความร่ำรวย ฉันยินดีต้อนรับความโชคดี ฉันได้รับความโชคดีแล้วในตอนนี้ ประตูแห่งความโชคดีเปิดต้อนรับฉันแล้ว จักรวาลส่งความโชคดีมาให้ฉัน รอบกายฉันรายล้อมไปด้วยความโชคดี ความโชคดีหลั่งไหลเข้ามาหาฉันรอบทิศทาง ฉันเป็นคนโชคดีเสมอ จักรวาลส่งความโชคดีมาให้ฉันในทุกวัน และฉันกลายเป็นคนโชคดีที่สุดแล้วในตอนนี้ ฉันได้พบเจอแต่ความโชคดีในทุกสถานการณ์ ฉันมองเห็นโอกาสและความโชคดีในการสร้างเม็ดเงินมหาศาล ชีวิตของฉันมีแต่ความโชคดี ความรุ่งเรือง ความมั่งคั่ง และความร่ำรวย และฉันกลายเป็นคนโชคดีที่สุดแล้วในตอนนี้ ฉันได้พบเจอแต่ความโชคดีในทุกสถานการณ์ ฉันมองเห็นโอกาสและความโชคดีในการสร้างเม็ดเงินมหาศาล ชีวิตของฉันมีแต่ความโชคดี ความรุ่งเรือง ความมั่งคั่ง และความร่ำรวย รอบกายของฉันรายล้อมไปด้วยความโชคดี ความโชคดีหลั่งไหลเข้ามาหาฉันรอบทิศทาง ฉันเป็นคนโชคดีเสมอ ฉันเปิดรับความโชคดีในทุกวัน จักรวาลส่งมอบความโชคดีให้กับฉัน ฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ในทุกวันฉันพบเจอแต่ความโชคดี ฉันเป็นคนโชคดีในทุกๆเรื่อง ฉันได้รับความโชคดีเป็นของขวัญ จักรวาลส่งความโชคดีมาให้ฉันในทุกวัน และฉันกลายเป็นคนโชคดีที่สุดแล้วในตอนนี้ ฉันได้พบเจอแต่ความโชคดีในทุกสถานการณ์ ฉันมองเห็นโอกาสและความโชคดีในการสร้างเม็ดเงินมหาศาล ชีวิตของฉันมีแต่ความโชคดี ความรุ่งเรือง ความมั่งคั่ง และความร่ำรวย ฉันเปิดรับความโชคดีในทุกวัน จักรวาลส่งมอบความโชคดีให้กับฉัน ฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ในทุกวันฉันพบเจอแต่ความโชคดี ฉันเป็นคนโชคดีในทุกๆเรื่อง ฉันได้รับของขวัญเป็นความโชคดี รอบกายของฉันรายล้อมไปด้วยความโชคดี ความโชคดีหลั่งไหลเข้ามาหาฉันรอบทิศทาง ฉันเป็นคนโชคดีเสมอ จักรวาลส่งความโชคดีมาให้ฉันในทุกวัน และฉันกลายเป็นคนโชคดีที่สุดในตอนนี้ ฉันได้พบเจอแต่ความโชคดีในทุกสถานการณ์ ฉันมองเห็นโอกาสและความโชคดีในการสร้างเม็ดเงินมหาศาล ชีวิตของฉันมีแต่ความโชคดี ความรุ่งเรือง ความมั่งคั่ง และความร่ำรวย ฉันยินดีต้อนรับความโชคดี ฉันได้รับความโชคดีแล้วในตอนนี้ ประตูแห่งความโชคดีเปิดต้อนรับฉันแล้ว จักรวาลส่งความโชคดีมาให้ฉัน รอบกายฉันรายล้อมไปด้วยความโชคดี ความโชคดีหลั่งไหลเข้ามาหาฉันรอบทิศทาง ฉันเป็นคนโชคดีเสมอ จักรวาลส่งความโชคดีมาให้ฉันในทุกวัน และฉันกลายเป็นคนโชคดีที่สุดแล้วในตอนนี้ ฉันได้พบเจอแต่ความโชคดีในทุกสถานการณ์ ฉันมองเห็นโอกาสและความโชคดีในการสร้างเม็ดเงินมหาศาล ชีวิตของฉันมีแต่ความโชคดี ความรุ่งเรือง ความมั่งคั่ง และความร่ำรวย และฉันกลายเป็นคนโชคดีที่สุดแล้วในตอนนี้ ฉันได้พบเจอแต่ความโชคดีในทุกสถานการณ์ ฉันมองเห็นโอกาสและความโชคดีในการสร้างเม็ดเงินมหาศาล ชีวิตของฉันมีแต่ความโชคดี ความรุ่งเรือง ความมั่งคั่ง และความร่ำรวย รอบกายของฉันรายล้อมไปด้วยความโชคดี ความโชคดีหลั่งไหลเข้ามาหาฉันรอบทิศทาง ฉันเป็นคนโชคดีเสมอ ฉันเปิดรับความโชคดีในทุกวัน จักรวาลส่งมอบความโชคดีให้กับฉัน ฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ในทุกวันฉันพบเจอแต่ความโชคดี ฉันเป็นคนโชคดีในทุกๆเรื่อง ฉันได้รับความโชคดีเป็นของขวัญ จักรวาลส่งความโชคดีมาให้ฉันในทุกวัน และฉันกลายเป็นคนโชคดีที่สุดแล้วในตอนนี้ ฉันได้พบเจอแต่ความโชคดีในทุกสถานการณ์ ฉันมองเห็นโอกาสและความโชคดีในการสร้างเม็ดเงินมหาศาล ชีวิตของฉันมีแต่ความโชคดี ความรุ่งเรือง ความมั่งคั่ง และความร่ำรวย ฉันเปิดรับความโชคดีในทุกวัน จักรวาลส่งมอบความโชคดีให้กับฉัน ฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ในทุกวันฉันพบเจอแต่ความโชคดี ฉันเป็นคนโชคดีในทุกๆเรื่อง ฉันได้รับของขวัญเป็นความโชคดี รอบกายของฉันรายล้อมไปด้วยความโชคดี ความโชคดีหลั่งไหลเข้ามาหาฉันรอบทิศทาง ฉันเป็นคนโชคดีเสมอ จักรวาลส่งความโชคดีมาให้ฉันในทุกวัน และฉันกลายเป็นคนโชคดีที่สุดในตอนนี้ ฉันได้พบเจอแต่ความโชคดีในทุกสถานการณ์ ฉันมองเห็นโอกาสและความโชคดีในการสร้างเม็ดเงินมหาศาล ชีวิตของฉันมีแต่ความโชคดี ความรุ่งเรือง ความมั่งคั่ง และความร่ำรวย ฉันยินดีต้อนรับความโชคดี ฉันได้รับความโชคดีแล้วในตอนนี้ ประตูแห่งความโชคดีเปิดต้อนรับฉันแล้ว จักรวาลส่งความโชคดีมาให้ฉัน รอบกายฉันรายล้อมไปด้วยความโชคดี ความโชคดีหลั่งไหลเข้ามาหาฉันรอบทิศทาง ฉันเป็นคนโชคดีเสมอ จักรวาลส่งความโชคดีมาให้ฉันในทุกวัน และฉันกลายเป็นคนโชคดีที่สุดแล้วในตอนนี้ ฉันได้พบเจอแต่ความโชคดีในทุกสถานการณ์ ฉันมองเห็นโอกาสและความโชคดีในการสร้างเม็ดเงินมหาศาล ชีวิตของฉันมีแต่ความโชคดี ความรุ่งเรือง ความมั่งคั่ง และความร่ำรวย และฉันกลายเป็นคนโชคดีที่สุดแล้วในตอนนี้ ฉันได้พบเจอแต่ความโชคดีในทุกสถานการณ์ ฉันมองเห็นโอกาสและความโชคดีในการสร้างเม็ดเงินมหาศาล ชีวิตของฉันมีแต่ความโชคดี ความรุ่งเรือง ความมั่งคั่ง และความร่ำรวย รอบกายของฉันรายล้อมไปด้วยความโชคดี ความโชคดีหลั่งไหลเข้ามาหาฉันรอบทิศทาง ฉันเป็นคนโชคดีเสมอ ฉันเปิดรับความโชคดีในทุกวัน จักรวาลส่งมอบความโชคดีให้กับฉัน ฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ในทุกวันฉันพบเจอแต่ความโชคดี ฉันเป็นคนโชคดีในทุกๆเรื่อง ฉันได้รับความโชคดีเป็นของขวัญ จักรวาลส่งความโชคดีมาให้ฉันในทุกวัน และฉันกลายเป็นคนโชคดีที่สุดแล้วในตอนนี้ ฉันได้พบเจอแต่ความโชคดีในทุกสถานการณ์ ฉันมองเห็นโอกาสและความโชคดีในการสร้างเม็ดเงินมหาศาล ชีวิตของฉันมีแต่ความโชคดี ความรุ่งเรือง ความมั่งคั่ง และความร่ำรวย